สวัสดีครับ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม ว้าย ว้าว ขาดไปเลยพี่น้องเอ้ย หลังนี้ ปลาหยังน้อถืกนี่ เอ้ย ขาดไปแล้วตัวหนึ่ง ขาดไปหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ ปลาหยังน้อ ปลาใหญ่บ่ เบิ่ง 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 ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าจะได้ปลาหยัง ได้ขาดไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้อีก มันขาดอีกแล้วบ่นี่ก็ได้ เอ้ย เหี้ย ขาดอีกพี่น้องเอ้ย นี่ หลังนี้ก็ขาด คันเบ็ดหักเลยพี่น้อง ปู เอ้ย หยังวะ ขาดเบิดสองหลัง พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอกมัน เบิดแล้ว หลังนี้ยังบ่ขาด แต่บ่ถืกอีหยัง ใส่เหยื่อเขียด สงสัยติดปลาโดพี่น้อง ปลาโดนี่ใช่ไหม เส้นหนึ่งบ่อยู่เพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นแฮงโพด ถ้าน้องหลาน้อยเพิ่นมาตั้งแต่เช้าแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มาหาอยู่หากิน เบ็ดกะลุงกะย้ายไปแต่เมื่อคืนแหละพี่น้องเอ้ย แต่บ่มายามเพิ่น เมื่อคืนนี่นอน อยากนอนแฮงพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มายาม เพิ่นสิมายามตอนเช้า ขาดเบิดพี่น้องเอ้ย เอ้า โอ้ย หยังวะ มันขาดอีกพี่น้อง นะ โอ้ มีแต่ขาดกับขาด เบิ่งหลังต่อไป โอ้ ติดแล้ว ติดแล้ว พี่น้อง ติดแล้ว ติดแล้ว พี่น้อง ติดแล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนำกัน พี่น้อง เบิ่งนำกัน ว้าว กึมกึมกึมอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาหยังน้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง นี่ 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 เบิ่งว่าพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ นี่ นี่ ติดแล้ว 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 เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่
ปลาไปแล้ว
ปลาไปแล้ว ปลาไปแล้ว ปลาติดแล้ว ปลาติดแล้ว โอ้ ขาดเด้อ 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 ขาด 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 โอ้ย ไปแล้วจ้า โอ้ ไปแล้วจ้า อุ้ย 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 โอ้ คันเบ็ดหักเลยพี่น้องเอ้ย พู้นนะ คันเบ็ดหักเลย โอ้ย ไปนอนเนาะ ปลาช่อนใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่คักพี่น้อง โอ้โห พอเบ็ดข่อยจะขาดพี่น้องเอ้ย มึงดู ตัวใหญ่ๆ พุ้น ป๊าดโธ่ อุ้ย ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โอ้ย ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อ๋อ โต ขาดไปสามสี่หลังพี่น้องเอ้ย หลังนี้ยังติด โอ้ย หลังนี้ก็ขาดอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ หลังนี้ขาดไปพี่น้องเอ้ย นี่ เพิ่น นี่หยังดึง ปลาหยังวะ คือมาดึงเข้าปลา เอ้ย ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ ดู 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 เอ้ย ดู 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 เก็บพอเจอก่อนพี่น้อง โอ้ย เพิ่นสิดึงเข้าไปหา โอ้ ว่าอีกแล้วพี่น้อง สองตัว เริ่มเทิมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้าเพิ่นบ่ขาดนี่ ได้หลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย ต้องหาสายดีๆ มาใส่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ บ่ได้ ปลาช่อนหลายพี่น้อง แต่สายเบ็ดขาดเบิด เบิดแล้วพี่น้อง หลังสุดท้าย ผลงานได้สองโตพี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่พี่น้อง โอ้ ส่ำแขนพี่น้อง อุ๊ย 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 ถ้าบ่ขาดได้หลาย